นี่ก็ถึงหมู่บ้านควายแล้วนะครับ ก็ คณะอยู่ด้านหลังนะครับ ตอนนี้แดดไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับ ขอมือหน่อยครับ
พี่เบน
ครับก็วันนี้นะครับก็เป็น บ้านเรือนไทยนะครับ สามารถ ขึ้นชมได้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมด้านบนนะครับ ตามมาเลยครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้น บ้านเรือนไทยนะครับ โอ้ ดูนะครับ ก็เป็นบรรยากาศ สมัยโบราณนะครับ มีพรีเซนเตอร์นะครับของเรา คุณเบนซินครับ เป็นไงบ้างครับ
สุดยอดครับผมไม่เคยเห็นเลยบ้านทรงไทย
คิดว่าจะเอาไปปรับใช้ที่โรงเรียนไงครับ
ก็จะไปทำ หมู่บ้าน โรงเรียนเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
ครับ สร้างขึ้นมาเลยใช่ไหมหลังนึงใช่ไหม
ครับสร้างเลยด้วยงบประมาณ2 ล้านบาท
เอามานอนเว้นเหรอครับ <laughs> โอ้น่ามีสักหลังไหมครับผู้ใหญ่ครับ น่ามีสักหลังไหมครับ
ครับผมน่ามีสักหลังไว้ปลูกเรือนหอครับ
โอ้
นี่ก็ กำลังหาคนมาอยู่ด้วยอยู่ครับ
นั่น <laughs>